ชุด Bright Box Set นะคะ ชุดนี้ค่ะคือผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยในเรื่องของการลดฝ้าหน้าเด็กนะคะ เป็นแบบเรื่องของการดูแลผิวในทุกๆขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่ทำความสะอาดนะคะ สร้างความแข็งแรงให้กับผิวนะคะ แล้วก็ควบคุมการเกิดเมลานินในผิว แล้วก็สลายเมลานินรวมถึงการป้องกันการเกิดฝ้าใหม่นะคะ ในเซตนี้ที่เรียกว่า Bright Box Set แนะนำนะ ฝ้าเกิดในชั้น epidermis ถ้าเราต้องการจะดูแลและแก้ปัญหาเรื่องฝ้า หรือเกิดมาแล้วทำไมอยู่ดีๆ หนูหน้าดำหนูอยากขาว คือแม่หนูดำแต่หนูอยากขาวหนูจะทำยังไงหนูต้องฟังไลฟ์นี้นะคะ และเราจะมาดูแลผิวในชั้น epidermis กันอย่างไร ก่อนที่เราจะไปคุยถึงว่าวิธีการแก้ เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าในชั้น epidermis นะคะ มันมีผิวของเรามีชั้นย่อยลงมาอีก คุณรู้ไหมว่าคือผิวหนังของคนเราเฉพาะชั้น epidermis เนี่ยค่ะ มันมีความหนาค่ะ ถ้าแบบไล่ลงมานะคะ layer ของผิวอ่ะมันถึง 50 ชั้นด้วยกัน ในชั้น epidermis ค่ะ จะประกอบไปด้วยผิวของเราอีก 4 ชั้นนะคะ คือชั้น stratum corneum stratum granulosum และ stratum spinosum และ stratum basal นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นชั้นพื้นฐาน ชั้นหนามวงรี ชั้นเม็ดหนาใส แล้วก็ชั้นกำผา ชั้นขี้ไข่ นี่แปลไทยได้ด้วยนะจ๊ะ ไม่ได้จำเขามา เรียนมาจริงๆนะคะ ต้องการแบบดูแลเรื่องฝ้านะคะ แนะนำฝ้าหรือหน้าใสหน้าเด็กนะคะ ให้ใช้เนี่ย Bright Box Set และเพิ่ม Booster Mask อีก 1 กล่องค่ะ Booster Mask อีก 1 กล่อง รับรองได้เลยว่าคุณจะเพิ่มเลเวล เพิ่มเงินอีกนิดเดียว จากเซตนี้ค่ะ